สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้ใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทาง หุ้นนิเคอิ vip เช้าบ่ายค่ะทุกคนวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ เอฟ ซี ค่ะวันพุธนะคะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางค่ะคำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ เอฟ ซี ได้รับชมต่อไปนี้ก็คือ เป็นการเจาะเด่นวิ่งรูดนะคะ แยกรอบเช้าและรอบบ่าย ส่วนท่านไหนไม่ชอบเลยตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้ก็ให้พิจารณาเลขเด่นประจำวันที่ท้ายคลิปได้นะคะ สำหรับเลขเด่นประจำวันก็มีเข้ามีหลุดนะคะทุกคนแต่ เอฟ ซี จะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันนะคะ ก่อนอื่นเราไปรับชมวันที่ ยี่สิบแปด ก่อนนะคะว่าเข้าหรือหลุด สำหรับวันที่ ยี่สิบแปด นะคะ เอฟ ซี ขาใจให้เด่นรอบเช้า แปด และ เจ็ด เด่นรอบบ่าย เก้า และ แปด นะคะทุกคนมาความเป็นไปได้ที่จะมาเลขเบิ้ลไม่มานะคะทุกคนมาเบิ้ลทั้งหน้าพี่น้องของรอบเช้ารอบบ่ายนะคะทุกคนมาดูนะคะทุกคนมา ห้า ห้า เจ็ด สี่ หนึ่ง นะคะทุกท่านขาเด่นมาเจ็ดพี่น้องเข้าคู่ตัวกลับ เจ็ด ห้า ห้า เจ็ด รอบรอบเช้าเลขเด่นประจำวันหลุดนะคะรอบบ่ายจะให้เก้าและแปดมาศูนย์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สามพี่น้องมาก็เด่นมาเก้านะคะเข้าคู่ตัวกลับศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ เลขเด่นประจำวันรอบบ่ายมาสาม วันนี้แปดหลุดนะคะทุกคนทุกคนดูนะคะรอบเช้าก็มาห้าห้าด้านหน้า รอบบ่ายศูนย์ศูนย์นะคะทุกคนความเป็นไปได้ที่จะมาเลขเบิ้ลก็มาจริงๆนะคะทุกคน แต่มาด้านหน้าพี่น้อง <laughs> เอาลุ้นต่อนะคะพี่น้องวันที่ ยี่สิบเก้า ขอให้โชคดีนะคะสำหรับวันที่ ยี่สิบเก้า จากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้จะได้รอบเช้าอยู่ที่หนึ่งและศูนย์ เรามาดูคู่ความน่าจะเป็นค่ะทุกท่านหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง เก้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง ห้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ เจ็ด ค่ะ เด่นรอบบ่ายอยู่ที่สองและหนึ่งค่ะทุกคนสองนะคะ เอฟ ซี ขาสอง ศูนย์ สอง สี่ สอง เก้า สอง สาม สอง หนึ่ง สองห้านะคะ หนึ่งค่ะทุกคนหนึ่งหนึ่ง หนึ่งศูนย์ หนึ่งสี่ หนึ่งเก้า หนึ่งสาม หนึ่งห้านะคะประมาณนี้ค่ะทุกคน มาดูคู่ตัวเด่นค่ะทุกคนค่ะมีวันนี้มีความเป็นไปได้ที่จะมาเลขเบิ้ลด้วยค่ะทุกคนหนึ่งหนึ่งเบิ้ลนะคะทุกคนค่ะ แต่ว่าวันพุธไม่มีเลขเบิ้ลประจำวันก็แล้วแต่ เอฟ ซี จะชอบนะคะมาดูคู่ตัวเด่นหนึ่งศูนย์ สองหนึ่ง หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสอง สองหนึ่ง ศูนย์หนึ่ง หนึ่งศูนย์ ศูนย์สอง สองศูนย์ สองกับหนึ่งรอบบ่าย สองศูนย์ ศูนย์สอง สองหนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่งหนึ่ง หนึ่งศูนย์ ศูนย์หนึ่ง เอฟ ซี ขานี่ก็คือคู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่ายสามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่าย เอฟ ซี ท่านไหนชอบคู่ไหนให้ท่านไปแล้วกลับด้วยทุกคู่ค่ะทุกคน ทีนี้นะคะเรามาดูเลขเด่นประจำวันเจจะจับคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันให้ได้รับชมเหลือรอบละสี่คู่ เลขเด่นประจำวันพุธอยู่ที่เลขสี่และเลขเก้าสำหรับวันพุธไม่มีเลขเบิ้ลประจำวัน มาดูคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันค่ะเด่นรอบเช้าอยู่ที่หนึ่งและศูนย์เด่นประจำวันอยู่ที่สี่และเก้าเป็นหนึ่งสี่สี่หนึ่ง หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งวันนี้ไม่ติดคู่ตัวเด่นนะคะ ศูนย์ค่ะศูนย์สี่สี่ศูนย์ ศูนย์เก้าเก้าศูนย์ สองกับหนึ่งรอบบ่ายเป็นสองสี่สี่สอง สองเก้าเก้าสอง หนึ่งค่ะหนึ่งสี่สี่หนึ่ง หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งค่ะทุกท่าน เป็นยังไงบ้างคะ เอฟ ซี ขามีคู่ไหนที่ชอบบ้างไหมคะ ชอบ เอฟ ซี ก็สามารถตามได้ไม่ชอบก็เลื่อนผ่านนะคะทุกท่าน ค่ะสำหรับแนวทางนะคะคู่ที่ใจจะทำขึ้นให้นี้ที่ใจจับคู่ให้นี้ เป็นการจับคู่ระหว่างเด่นรอบเช้าเด่นรอบบ่ายสถิติงวดล่าสุดแล้วก็คู่กับเลขเด่นประจำวันมีเข้ามีหลุดเหมือนกันทุกวันถ้าท่านไม่ชอบท่านสามารถจับคู่ใหม่ได้เลยตามความชอบนะคะทุกคน ค่ะทุกคนค่ะสำหรับแนวทางหุ้นนิเคอิ vip วันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ค่ะขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านมอบให้นะคะ สำหรับวันนี้ใจขอให้ เอฟ ซี ทุกทุกท่านโชคดีค่ะโชคโชคมันมันสุขุสุขคนเด้อค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะ